คือกิจกรรมที่พระองค์ แม้เจริญกว่าจะระลึกชาติได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า ได้มากันแบบ ง่ายๆว่างั้นเถอะได้มาด้วยนะความเพียรเครื่องเผากิเลสปฏิบัติโดยที่เรียกว่าไม่อาลัยในร่างกายและชีวิตอยู่ เรานั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้แล้วเรานั้นจึงโน้มน้อมจิตไปเพื่อรู้จุติคือการตายและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย นะตายแล้วก็เกิด ของเรานี่ชอบพูดคำว่าเกิดแล้วก็ตาย แต่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าตายแล้วก็เกิดน้อมจิตไปรู้เพื่อรู้ว่าตายแล้วก็เกิด ตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดเนี่ยนะ เรานั้นย่อมเห็นสัตว์ที่กำลังจุติและกำลัง อุบัติแปลว่ากำลังตายและกำลังเกิดทั้งสัตว์ชั้นเลวและก็ประณีต สัตว์พวกเลวคือพวกโมหะนำเกิดพวกประณีตคือพวกปัญญานำเกิดผิวพรรณดีก็อโทสะคือเมตตานำเกิดผิวพรรณทรามก็โทสะนำเกิดได้ดีเพราะอโลภะนำเกิดตกยากเพราะ โลภะนำเกิดเนี่ยนะก็แล้วแต่ว่ากุศลมูลหรืออกุศลมูลเป็นบาตเป็นฐานเป็น อุปนิสัยสำคัญนำเกิด ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์เนี่ยนะเห็นเลยว่าคนที่ตายแล้วเกิดตายแล้วไปเกิดที่ไหนไปอย่างไรเลวหรือประณีตเป็นสัตว์ชั้นเลวหรือสัตว์ชั้นดีผิวนี่เป็นยังไงผิวเราเห็นครั้งเดียวก็พอแล้วเช่นเห็นคางคกเนี่ยนะอยากเห็นบ่อยๆไหมเลี้ยงคางคกไว้ดูสัก อย่างที่ห้องนอนเลยนะยากกว่างั้นก็ดูครั้งเดียวบางทีก็พอแล้วว่างั้นผิวพรรณซามหรือว่าผิวพรรณดีได้ดีหรือว่าตกยาก ด้วยตาทิพย์ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม ไอ้ที่มาเกิดอย่างนั้นเนี่ยนะกัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนนะกรรมนะมันเป็นตัวจำแนกให้นำเกิด ก็เห็นเลยว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นตรงกันข้ามกับพระอริยเจ้าเนี่ยนะยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเมื่อตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเนี่ยนะ นี่ก็เพราะนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานก็เพราะความชั่วด้วยกายชั่วด้วยวาจาความคิดชั่วด้วยใจนี่แหละ นะติเตียนพระอริยเจ้าด้วยเป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยอย่างเงี้ยตกนรกแง่ๆเลยนะเหมือนกับอะไรเหมือนกับเขาเอาขยะไปทิ้งฉะนั้นเนี่ยนะ ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเมื่อตายไปแล้วก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้เราย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังตาย กำลังเกิดเป็นสัตว์ชั้นเลวอย่างเลวหรืออย่างประณีตเป็นสัตว์ที่มีผิวพรรณดีหรือมีผิวพรรณทรามพวกได้ดีหรือพวกตกยากด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยประการอย่างนี้ดูความภิกษุทั้งหลายวิชาที่สองนี่แลที่เราบรรลุแล้วในมัชฌิมยามแห่งราตรี ก็ระหว่างสี่ทุ่มถึงตีสองพิจารณาหมู่ตรงนี้เนี่ยพิจารณาทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันกรรมในอดีตที่ส่งให้ผลในปัจจุบันและกรรมในอดีตที่จะให้ผลต่อต่อไปในอนาคตกรรมในปัจจุบันที่ทำในปัจจุบันให้ผลในปัจจุบันหรือให้ผลต่อไปในอนาคตได้อย่างไรแล้วก็ตายจากภพหนึ่งไปสู่ภพหนึ่งได้อย่างไรกรรมเหล่าใดนำเกิดที่ไหนและอย่างไรเนี่ยนะพระองค์ก็พิจารณา นะกำจัด อวิชชาที่ปกปิดอดีตอนาคตและปัจจุบันเนี่ยนะรู้เหตุรู้ผลเรียกว่าไม่สงสัยในขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอดีตไม่สงสัยในขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอนาคตไม่สงสัยทั้งอดีตและอนาคตมองเห็นปฏิจจสมุปบาทธรรมมองเห็นปัจจัยเนี่ยนะปัจจยธรรมและปัจจยุบันธรรมเนี่ยเหตุและผลเป็นไปอย่างดี พันกึ่งกำจัดอวิชชาคือความไม่รู้วิชาก็บังเกิดขึ้นกำจัดความมืดเสียแล้วความสว่างจึงบังเกิดขึ้นเพราะเราไม่ประมาทมีความเพียรเครื่องเผากิเลสส่งตนไปอยู่ฉะนั้น เรานั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้จึงน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณเนี่ยนะย่อมน้อมจิตไปเพื่อความสิ้นอาสวะย่อมรู้ชัด ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านี้ทุกข์เนี่ยนะรู้เลยว่านี้ทุกข์มานี้ทุกข์เนี่ยไม่ใช่นี้ทุกข์โอ้เจ็บปวดเนี่ยไม่ใช่นี้ทุกข์ก็แปลว่านี้ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังเป็นต้นเนี่ยนะก็เห็นชัดได้ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์อายตนะเป็นตัวทุกข์ขันธ์ธาตุอายตนะเป็นตัวทุกข์นี้สมุทัยเนี่ยนะคือตัณหาที่ฉาบทาลูบไล้ในขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้เป็นต้นนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยนะตัณหานี่แหละเป็นตัวที่นำไปสู่ภพใหม่นำไปสู่การเกิดอีก ก็เลยบอกว่านี้ทุกขนิโรธก็คือเห็นแล้ววิวัตตธรรมเป็นที่ดับทุกข์และดับเหตุให้เกิดทุกข์เป็นธรรมที่สลัดออกจากวัฏทุกข์และเห็นว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเห็นอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเนี่ยนะระดับโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคที่ตรัสรู้อริยสัจเหล่านี้ ก็เห็นแทงตลอดอริยสัจเนี่ยนะ รู้ชัดว่านี้อาสวะเนี่ยนะ นี้อาสวะสมุทัยนี้อาสวะนิโรธนี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทาอาสวะทั้งหลายกิเลสทั้งหลายเป็นอย่างไรเหตุให้เกิดอาสวะคืออวิชชาเป็นอย่างไรความดับอาสวะทั้งหลายเป็นอย่างไรข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อให้ดับอาสวะทั้งสิ้นนั้นเป็นอย่างไร เมื่อเรานั้นรู้เห็นอย่างนี้จิตก็หลุดพ้นแล้วจากกามาสวะเรียกว่ารู้เห็นอริยสัจแทงตลอดอริยสัจเนี่ยนะด้วยอำนาจอรหัตตมรรคอย่างนี้ก็หลุดพ้นจากกามาสวะกามาสวะเนี่ยหลุดพ้นด้วยอนาคามิมรรคภวาสวะอวิชชาสวะหลุดพ้นด้วยอรหัตตมรรค เมื่อจิตหลุดพ้นคืออรหัตผลและจิตเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะเมื่ออรหัตผลและจิตเกิดขึ้นแล้วก็มีปัจเจเวกขณะญาณยังรู้ว่าหลุดพ้นแล้วนะหลุดพ้นแล้วเนี่ย รู้ชัดด้วยปัจเจเวกขณะญาณว่าปฏิสนธิในภพใหม่สิ้นแล้ว อริยมรรคกับพรหมจรรย์เนี่ยนะพรหมจรรย์คือการอยู่ประพฤติอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดระดับโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคนั้นก็อยู่จบเสร็จสิ้นแล้วกิจที่ควรทำเนี่ยนะกิจคือกิจทุกควรกำหนดรอบรู้สมุทัยควรละนิโรธควรทำให้แจ้งอริยมรรคควรเจริญนั้นก็ทำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะด้วยปริวัติสามอาการสิบสองเนี่ยนะกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีข้อปฏิบัติเหล่าใดเพื่อที่จะทำให้เป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นต้นไม่มีดูก่อนภิกษุทั้งหลายวิชาที่สามนี้แหละเราบรรลุแล้วในปัจฉิมยามแห่งราตรี นะก็เรียกว่าก่อนรุ่งอรุณเนี่ยนะเรากำจัดอวิชชาเสียแล้ววิชาบังเกิดขึ้นกำจัดความมืดเสียแล้วความสว่างก็บังเกิดขึ้นก็เพราะเราไม่ประมาทมีความเพียรเครื่องเผากิเลสส่งตนไปอยู่ฉะนั้นเนี่ยนะเรียกว่าไม่อาลัยในร่างกายและชีวิตน้อมจิตในการเจริญคุณธรรมเหล่านี้จนได้ตรัสรู้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้ก็กล่าวถึงว่าข้อปฏิบัติโดยยกสัมมาสังกัปปะ ยกการละมิจฉาสังกัปปะ ยกการเจริญสัมมาสังกัปปะเนี่ยนะเป็นปทัฏฐานแล้วก็เกิดการจำแนกแยกแยะทั้งมิจฉาสังกัปปะสัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไรจนกุศลธรรมเหล่านี้เจริญงอกงามไพบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยจนใกล้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานได้รูปฌานและอรูปฌานจนจิตที่ประกอบไปด้วยองค์แปดน้อมไปเพื่อระลึกชาติพิจารณาเห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายแล้วก็แทงตลอดอริยสัจพิจารณาอริยสัจจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็บัดนี้พอตรัสรู้อย่างนี้ก็เป็นพระสัพพัญญูชินเจ้านะมีองค์ประกอบว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติเนี่ยนะก็เป็นพระพุทธเจ้า ทีนี้ต่อไป เมื่อพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะอาศัยที่ว่าพระองค์นั้นมีกรุณากรุณานี่แหละเป็นตัวกระตุ้นเตือนเนี่ยนะเป็นตัวที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระองค์นั้นได้แสดงธรรมเนี่ยนะเพราะถ้าไม่มีกรุณาแล้วพระพุทธเจ้าก็คงไม่แสดงธรรมเนี่ยนะมันกิจในการต่อไปบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิธีสอนคือหมายความว่าพระองค์เนี่ยเป็นศาสดากับมารเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรทีนี้ก็ยกทางเดินของมารขึ้นมาเป็นตัวอย่างว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีหมู่เนื้อเป็นจำนวนมากเข้าไปอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ในดงใหญ่ในบึงใหญ่เนี่ยนะเรียกว่าหมู่เนื้อหมู่เนื้อพวกกวางละมั่งพวกฝานเนื้อฝานเป็นต้นเนี่ยที่ไปอยู่ในป่าใหญ่อะนะ อยู่ในดงใหญ่หมู่มากเลยแหละยังมีบุรุษคนหนึ่งเป็นนายพรานที่ปรารถนาความพินาศ ประสงค์ความไม่เกื้อกูลใคร่แต่ความไม่ปลอดภัยแปลว่าต้องการให้ภัยพิษภัยทุกโทษแก่หมู่เนื้อเหล่านั้นก็อย่าลืมว่านายพรานไม่เคยเป็นอุปการะแต่หมู่เนื้อเลยมีแต่มุ่งทำลายมีแต่มุ่งประทุษร้ายเอาเข็นทั้งฆ่าเอามาต้มมายำเป็นต้นเนี่ยนะ นายพรานผู้นั้นเขาก็ปิดทางที่ปลอดภัยเป็นทางที่สะดวกเป็นทางที่เนื้อไปได้ตามชอบใจนั้นเสีย เสร็จแล้วก็เปิดทางแห่งเรียกว่าเปิดทางมัจจุราชเอาไว้ ชั้นแรกเขาเรียกว่าเปิดปิดทางปลอดภัยใช่ไหมทางไหนที่จะเป็นไปเพื่อสุขเกษมปลอดภัยปิดทางนั้นเสร็จแล้วก็เปิดไว้แต่ทางนรกว่างั้นนะเหมือนกับว่างั้นเปิดไว้แต่ทางเรียกว่าทางทางทางประหาร เสร็จแล้วพอเขาปิดทางที่ปลอดภัยสะดวกไปได้ตามชอบใจของหมู่เนื้อเขาเปิดทางที่ไม่สะดวกเอาไว้แล้วเสร็จแล้วก็วางเนื้อ ต่อตัวผู้เอาไว้เนี่ยนะเรียกว่าเนื้อล่อ วางเนื้อล่อตัวผู้แล้วก็วางนางเนื้อล่อหรือเนื้อต่อตัวเมียอีกไว้ตัวหนึ่งเรียกว่าวางวางเนื้ออ่ะนะเรียกว่าคือพวกที่จับนกเขาได้เพราะมันไม่ต้องมีนกต่อ คนที่จะจับเนื้อมันต้องมีเนื้อต่อเรียกว่าเอาเนื้อไปต่อเนื้อนะเอาเนื้อไปต่อเนื้อหมายความว่าเอาเนื้อไปล่อเนื้อมา เรียกว่าวางเนื้อต่อตัวผู้กับตัวเมียเอาไว้ ภิกษุทั้งหลายเมื่อเป็นเช่นนี้โดยสมัยต่อมาหมู่เนื้อเป็นอันมากก็พากันตายเสีย จนเบาบางว่างั้นนะเรียกว่าตายกันเป็นฝูงๆตายกันเยอะแยะเลยเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะแผนร้ายของนายพรานผู้ชั่วช้าเนี่ยนะแผนร้ายของนายพรานก็ทำให้สำเร็จหมู่เนื้อตายหาประมาณไม่ได้ ในอรรถกถาจึงอธิบายว่า นายพรานเนื้อเข้าไปสู่ป่าคือสถานที่เป็นที่อาศัยอยู่ของเนื้อทั้งหลายเขาคอยสังเกตว่าฝูงเนื้ออยู่ในที่นี้ออกไปทางนี้เที่ยวไปในทางนั้นดื่มในที่นั้นเข้าไปทางนี้เนี่ยนะคือคือ เพชฌฆาตระดับสูงหรือว่านายพรานระดับเรียกว่าพรานระดับเซียนเนี่ยนะเขาไม่ถึงเห็นปั๊บฆ่าเปี้ยงเลยเขาจะไม่ทำแบบนั้นเขาจะศึกษาล่อว่าเนื้อทั้งฝูงเนี่ยมีกี่ตัว มันนอนที่ไหนมันตื่นที่ไหนมันกินอะไรแล้วมันไปอะไรมีเนื้อตัวไหนเป็นโคจ่าฝูงอะไรเขาสำรวจหาข้อมูลจนเบ็ดเสร็จหมดแล้วเสร็จแล้วก็วางและเริ่มวางแผนปิดทางเปิดทางบอกทางมีตัวไหนเป็นตัวล่อเรียกว่าค่อยๆวางแผนเป็นไปตามลำดับเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น เสร็จแล้วพอเที่ยวก็สำรวจแล้วว่าดื่มตรงนี้เข้าไปทางนี้เสร็จแล้วก็ปิดทาง ปิดทางดีเปิดทางร้ายเอาไว้ตั้งเนื้อเนื้อต่อเนี่ยเนื้อล่อทั้งตัวผู้และตัวเมียเนี่ย แล้วก็ยืนถือหอกเนี่ยซ่อนอยู่ ลำดับนั้นเวลาเย็นเนื้อทั้งหลายก็เที่ยวไปในป่าที่ปลอดภัยเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำเล่นกับลูกเนื้อทั้งหลายนะก็หยอกเย้ากันไปตามภาษาหมูนกเนื้อเนี่ยนะอยู่ในถิ่นซึ่งเป็นที่อยู่เห็นเนื้อตัวผู้และตัวเมียที่ล่อเอาไว้ก็ดีใจ นะพอพอมองเห็นเนื้อเรียกว่าพอเนื้อทั้งหลายพอไปเห็นเนื้อต่อเนื้อล่อเนี่ยเขาก็นึกว่าสหายของพวกเราจักมากันแล้วสงสัยพวกเราแล้วแต่ว่าหลงกันไปนานนะกลับมาเจอกันอีกแล้วก็ไม่สงสัยไม่ระแวงทั้งนั้นแหละเข้าไปหาเพราะเจอเพื่อนเก่าว่าเจอเนื้อด้วยกันเนี่ยนะ เนื้อเหล่านั้นเห็นทางที่ปิดแล้วก็คิดว่านี้ไม่ใช่ทางนี้เป็นทาง นะไปเห็นทางทางที่ดีทางปลอดภัยนึกว่าเป็นทางเลวร้าย นะก็ดำเนินไปในทางร้ายไม่สนใจและทางปลอดภัยนายพรานเนื้อเนี่ยนะเขาก็ใจเย็นไว้ก่อนเนี่ยนะไม่ทำอะไรก่อนนะครั้นเมื่อเนื้อเหล่านั้นเข้าไปแล้วก็ค่อยๆตีเนื้อตัวสุดท้ายเนื้อตัวสุดท้ายก็ตกใจจากนั้นก็ทั้งหมดก็แตกตื่นวิ่งไปสู่หมายความว่าไปเข้าคอกเลยว่างั้นแต่ไปเข้าคอกอะไรเข้าคอกที่นายพรานเนี่ยตั้งเอาไว้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จเสร็จแล้วก็มองดูหน้าว่าภัยเกิดขึ้นแล้วทางที่ที่ปิดกั้นนะนะ ด้วยภูเขาด้วยน้ำด้วยป่าด้วยภูเขาก็ไม่อาจจะไปสู่ในที่รกเหมือนกับนิ้วมือ เสร็จแล้วก็วกปรารภทางที่เข้ามานายพรานรู้ว่าฝูงเนื้อมาแล้วก็ฆ่า สามสิบตัวบ้างสี่สิบตัวบ้างเรียกว่าหมดฝูงเลยว่างั้นนะล่อกันหมดฝูงเลยฆ่ากันหมดฝูงอะไรเรียกว่าแผนร้ายของนายพรานฉันใด ตรงกันข้ามตรงกันข้ามล่ะ มีบุรุษคนหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายยังมีบุรุษอีกคนหนึ่งปรารถนาประโยชน์ ความ ใคร่ความเกื้อกูลใคร่ความปลอดภัยแก่หมู่เนื้อเป็นอันมากต้องการจะช่วยเหลือเนื้อทุกตัวให้ปลอดภัยได้อย่างไร อันนะเป็นคนใจดีมากเป็นคนหวังดีปรารถนาดีปรารถนาความสุขความเกษมความปลอดภัยแก่พวกหมู่เนื้อทั้งหลาย เขาก็เปิดทางที่ปลอดภัยทางสะดวกทางที่ไปได้ตามใจชอบให้แก่พวกหมู่เนื้อทั้งหลายเหล่านั้น ปิดทางที่ไม่สะดวกเสียทางไหนที่มันเลวร้ายปิดปิดปิดให้หมดกำจัดเนื้อต่อเลิกนางเนื้อต่อเรียกว่าทำไอ้พวกเนื้อต่อเนื้อล่อทั้งหลายที่จะเป็นไปเพื่อเข็นฆ่ากันเนี่ย เรียกว่าเพิกทิ้งซะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเป็นเช่นนี้โดยสมัยต่อมาหมู่เนื้อเป็นอันมากก็ถึงความเจริญคับคั่งล้นหลามแม้ฉันใดก็กลายเป็นเนื้อเนี่ยเยอะเป็นฝูงใหญ่ไปหมดเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออุปมานี้ก็ฉันนั้นแลเรากระทำขึ้นเพื่อจะให้พวกเธอรู้ความหมายของเนื้อความในอุปมานั้นอุปมานี้ก็ไม่ได้ว่าเล่าเรื่องนิทานตลกประกอบอะไรหรอกแต่ต้องการให้รู้จักความหมายที่ประสงค์ ความหมายของธรรมที่กล่าวไปก็มีอยู่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าบึงใหญ่เป็นชื่อของกามคุณห้าบึงใหญ่เนี่ยนะเป็นที่เพลิดเพลินเป็นที่ดื่มด่ำดื่มกินเป็นต้นก็เป็นชื่อของรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสที่สบายเนี่ยนะเปรียบเหมือนกับบึงใหญ่เป็นที่แม้ที่เพลิดเพลินกันเหลือเกินเนี่ยนะ คำว่าหมู่เนื้อเป็นอันมากอันนี้ก็เป็นชื่อของหมู่สัตว์สัตว์ก็คือพวกเนื้อทั้งหลายเนี่ยนะโดยธรรมดาจริงก็แหมเหมือนกับพวกนกพวกเนื้อทั้งหลายเลย บุรุษผู้ปรารถนาความพินาศประสงค์แต่ความไม่เกื้อกูลจำนงแต่ความไม่ปลอดภัยอันนี้เป็นชื่อของมารตัวมารผู้มีบาปอันนี้หมายถึงว่าผู้ที่หวังที่จะให้เราเนี่ยหมกมุ่นอยู่ในชาติชรามรณะตกไปสู่อบายทุคติวินิบาตพวกนี้ต้องการให้เราเดินเฉพาะตามทางที่ คือพวกมารผู้มีบาปเนี่ยนะคนที่มีใจประกอบด้วยใจที่เป็นมารมีบาป เขาก็ล่อหมู่สัตว์ทั้งหลายให้เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณ เขาไม่รู้หรอกว่าการที่ปล่อยให้หมู่สัตว์เพลิดเพลินและหลงไหลหมกมุ่นอยู่ในกามคุณนั้นน่ะจะเป็นเหตุให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาตแล้วก็นรกนั่นแหละก็ไม่รู้ตัวก็เลยเรียกว่าปรารถนาความทุกข์ปรารถนาโทษปรารถนาพิษภัยให้แก่หมู่สัตว์ทั้งหลาย ส่วนทางที่ไม่สะดวกที่หมู่มารทั้งหลายเปิดเอาไว้ให้ทางนั้นก็คืออะไรเป็นทางที่เป็นมิจฉามรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด สอนให้เป็นแต่มิจฉาทิฏฐิปฏิเสธกรรมปฏิเสธผลของกรรมปฏิเสธบุญปฏิเสธบาปปฏิเสธดีปฏิเสธชั่วปฏิเสธปัญญาเรียกว่าปฏิเสธ ปัญญาเนี่ยนะก็สรรเสริญมิจฉาทิฏฐิ นะเพราะสรรเสริญแต่มิจฉาทิฏฐิสรรเสริญแต่มิจฉาสังกัปปะเปิดให้คนเจริญมิจฉาทิฏฐิเจริญมิจฉาสังกัปปะเจริญมิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะมิจฉาอาชีวะมิจฉาวายามะมิจฉาสติแล้วก็มิจฉาสมาธิเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็วางเนื้อต่อตัวผู้คือนันทิราคะคือตัณหา หรือภวะตัณหาแล้วก็วางนางเนื้อต่อคืออวิชชา นะวางอวิชชาเอาไว้อย่างนี้ อรรถกถาจึงเปรียบว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในหน้าสองร้อยสามสิบสองบอกว่า พระศาสดาตรัสแล้วในบทนี้นั่นเป็นชื่อของนันทิราคะเป็นชื่อของอวิชชานั่นเทียวเพราะสัตว์เหล่านั้นเนี่ยนะก็เรียกว่าถูกอวิชชากับตัณหานี่มันล่อเนี่ยนะคือสัตว์ผู้ไม่มีญาณเพราะอวิชชาพัวพันอยู่ด้วยนันทิราคะถูกนำเข้าไปสู่รูปารมณ์ย่อมถูกฆ่าด้วยหอกในวัฏทุกข์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะแสดงว่าทำเนื้อล่อตัวผู้เป็นดุจนันทิราคะทำเนื้อล่อตัวเมียเป็นดุจอวิชชา จึงอยู่แม้ในเวลาหนึ่งนายพรานเนื้อปกปิดร่างกายด้วยใบไม้ เพื่อเนื้อเหล่านั้นเนี่ยนะ เราปกปิดตัวเองแล้วก็กำจัดกลิ่นมนุษย์วางเนื้อล่อตัวผู้ในที่หนึ่งปล่อยเนื้อล่อตัวเมียพร้อมกับเชือกเรียกว่ามัดเอาไว้เนี่ยมัดเอาไว้แต่ก็ปล่อยให้มันเดินดุมๆได้ พรางตนถือหอกแล้วก็ยืนอยู่ในที่ใกล้เนื้อล่อตัวผู้เนื้อล่อตัวเมียก็จะบ่ายหน้าเข้าไปยังที่เที่ยวไปแห่งหมู่เนื้อเนื้อทั้งหลายเห็นเนื้อล่อตัวเมียนั้นก็เลยงเงยหัวดูขึ้นนะนะ ฝ่ายเนื้อล่อตัวเมียก็ยืนเงยหัวให้เรียกว่าเหมือนอะไรนะก็คิดเอาแล้วกัน เนื้อเหล่านั้นก็คิดว่าแม่เนื้อพวกนี้เนี่ย เป็นพวกเดียวกันกับพวกเราก็เลยกินหญ้าบอกสบายแล้วมีสาวงามมามาป้วนเปี้ยนแถวนี้แล้วนะฝ่ายเนื้อล่อตัวเมียตัวนั้นก็ทำทีเหมือนกินหญ้าแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปหาเหมือนกันเรียกว่าค่อยๆไปเรียกว่า อย่างว่าส่งภาษานั่นแหละ ฝ่ายจ่าฝูงที่อยู่ในป่าเนี่ยนะหัวหน้าฝูงเนื้อเนี่ย ก็ได้กลิ่นเนื้อล่อตัวเมียนั้นเข้าก็ละฝูงของตนไม่สนใจแล้วสนมกำนันเนี่ยนะมุ่งหน้าไปหาเนื้อล่อตัวเมียเขาบอกว่าจริงอยู่สิ่งใหม่ๆนั่นเทียวย่อมเป็นที่รักของสัตว์ทั้งหลายของเก่าแล้วเบื่อแล้วอยากเอาใหม่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นเนื้อล่อตัวผู้ที่มุ่งหน้าต่อเนื้อป่านั้นนะเออเข้าไปเนื้อล่อตัวเมียก็มุ่งหน้าไปหาเนื้อเนื้อป่าตัวนั้นแหละ แล้วก็ไปเข้าไปใกล้ แล้วก็หันหลังให้ที่เนื้อล่อตัวผู้ นะแล้วก็เนื้อล่อตัวผู้ก็ขวิดด้วยกลีบที่เชือกคล้องไว้แล้วก็ให้หนีไปเนื้อป่าเห็นเนื้อล่อตัวผู้นั้นแล้วก็มัวแต่ใส่ใจกับเนื้อล่อตัวเมียเห็นไอ้ตัวผู้เดินจะมาขวิดตัวก็ไม่สนใจ นะแสดงถึงความหึงหวง ก็ยืนน้อมหลังส่ายหัวอยู่ขณะนั้นแม้เลียหอกก็ไม่รู้ว่าอะไรนะนะก็เรียกว่ามัวเมาแล้วนะตัวเกือบตายอยู่แล้วก็ไม่รู้อะไรแล้วนะนะมัวแต่เพลิดเพลินเนี่ยนะ ฝ่ายเนื้อล่อตัวผู้ถ้าเนื้อป่านั้นมีความสุขเพื่อจะขวิดเนื้อนั้นโดยส่วนบนก็จะน้อมหลังเมื่อเนื้อป่านั้นอ่ะมีความสุขเพื่อจะขวิดโดยส่วนข้างก็จะน้อมหัวใจขึ้น คือแหมไอเนื้อล่อตัวผู้นี่มันก็แกล้งจริงๆเลยนะแม้จะขวิดหัวแล้วเอาเชิญเลยนะเรียกว่าน้อมให้เขาแบบอุ้ยเหมือนกับว่ายอมแพ้เขาไปทุกอย่างอะนะเหมือนกับยอมให้เนื้อป่าเนี่ยซ้อมตัวทุกอย่างเลยในที่สุดนายพรานก็ถือเอาหอกมาแทงเนื้อป่าฆ่าไปเสร็จแล้วก็ชำแหละเป็นชิ้นกลายเป็นเนื้อเนื้อแดดเดียวบ้างเนื้อปิ้งบ้างเนื้อต้มบ้างต้มยำเนื้อบ้างแกงเนื้อป่าบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปเสร็จแล้วในที่สุดก็ ถูกปิ้ง ด้วยประการชนิดเนื้อตัวนั้นมัวแต่มัวเมากับเนื้อล่อตัวเมียคืออวิชชาเนี่ยทำความหึงหวงในเนื้อล่อตัวผู้คือตัณหาแม้เลียหอกอยู่ก็ไม่รู้ฉันใด สัตว์เหล่านี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันเนี่ยนะไม่ได้ว่าใครที่ไหนหรอกนะนะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นผู้มัวเมามืดมนอยู่ด้วยอวิชชาเมื่อไม่รู้อะไรอาศัยอยู่ในความกำหนัดด้วยความเพลิดเพลินในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นเพลินไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสถูกฆ่าด้วยหอกคือวัฏทุกข์เนี่ยนะหมายความว่าท่องเที่ยวเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะจนหมดเวลาชีวิตว่างั้นนะนะเพลิดเพลินไปในรูปเสียงกลิ่นรสจนหมดเวลาชีวิตก็ตกไปในวัฏฏะทุกข์ร้อนเดือดร้อนอวิชชาปกปิดตัณหาพาเพลินไปจนสิ้นไปภพแล้วภพหนึ่งชาติแล้วชาติเล่าเนี่ยก็กลายไปเป็นอย่างนี้เข้าตรงกันข้ามถ้าฝ่ายบุรุษผู้หวังดีหมายถึง พระพุทธเจ้านะนะ พระพุทธเจ้าคือบุรุษผู้หวังดีปรารถนาประโยชน์เกื้อกูลปรารถนาความปลอดภัยแก่หมู่สัตว์ทั้งหลายอันนี้หมายเอาตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนทางที่เกษมปลอดภัยสะดวกที่เป็นไปได้ตามใจชอบเป็นชื่อของทางอันประกอบด้วยองค์แปดประการก็คือการปฏิบัติตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดประการนั่นแหละซึ่งเป็นทางถูกที่แท้จริง ไม่มีผิดมีพลาดเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานทางนั้นก็คือสัมมาทิฏฐิรู้อริยสัจ สัมมาสังกัปปะกุศลสังกัปปะสามสัมมาวาจาเว้นจากวจีทุจริตสี่สัมมากัมมันตะเว้นจาก กายทุจริตสามสัมมาอาชีวะเว้นจากทุจริตทั้งเจ็ดสัมมาวายามะเนี่ยนะก็สัมมาประธานสี่สัมมาสติสติปัฏฐานสี่สัมมาสมาธิคือเป็นไปกับฌานสี่เพราะฉะนั้นอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนี่แหละเนี่ยนะที่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน ท่านบอกว่าทางอันประกอบไปด้วยองค์แปดคือทางเกษมเป็นทางประเสริฐที่เป็นทางที่พระองค์เองก็บรรลุโพธิญาณด้วยการปฏิบัติ ตามทางคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดขณะเดียวกันพระองค์ก็สอนเปิดเผยให้สัตว์ทั้งหลายปฏิบัติข้อปฏิบัติเพื่อประโยชน์เกื้อกูลตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเนี่ยนะหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้นั่งนิ่งนิ่งนอนใจแต่ว่าประกาศพระธรรมจักรด้วยการประกาศข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งตรัสรู้ให้แก่สัตว์ทั้งหลายด้วยการสอนอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดมีหมู่สัตว์ที่ปลอดภัยตามที่พระองค์สอนเช่นพระอัญญาโกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิเนี่ยนะพระยสะพร้อมทั้งสหายพระทวัคคีหรือว่าชฎิลสามพี่น้องพระเจ้าพิมพิสารพร้อมทั้งบริษัทนะพร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันอันหาประมาณไม่ได้เพราะพระองค์เปิดทางคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเอาไว้ให้แล้ว บทสรุปของสูตรนี้ข้อสองร้อยห้าสิบห้าพระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการดังที่กล่าวมาแล้วนี้นะด้วยอาการดังกล่าวกล่าวอะไรรู้ว่าอะไรเป็นมิจฉามรรคอะไรเป็นสัมมามรรคใครเป็นมารใครเป็นผู้หวังความเกษมปลอดภัยรู้ดีรู้ชั่วรู้ว่าพระศาสดาคือใครถ้ามารเนี่ยเป็นอย่างไรข้อปฏิบัติของมารเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรและคำสอนของพระองค์เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น ทางอันปลอดภัยซึ่งเป็นทางสวัสดีคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด อริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนี่แหละเป็นทางปลอดภัยซึ่งเป็นทางสวัสดีมีชัยเนี่ยนะเป็นทางที่พวกเธอทั้งหลายควรเข้าไปด้วยความปลาบปลื้มใจ ไปด้วยความปีติปราโมทย์ทางอันนั้นเราก็เปิดเผยให้แล้ว แม้ถ้าไม่พระพุทธเจ้าไม่บอกไม่รู้จะเจริญยังไงเหมือนกันนะทาง ไม่รู้ว่าสัมมาทิฏฐิจะเจริญยังไงก็ไม่เข้าใจสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนก็ไม่ทราบเพราะฉะนั้นทางปลอดภัยเป็นทางสุขเกษมทางสวัสดีทางปลอดภัยทางแห่งพระนิพพานเนี่ยที่ปฏิบัติไปแล้วเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มใจพระองค์บอกว่าเราเปิดเผยให้แล้ว ปิดทางที่ไม่สะดวกให้ด้วย ทางคือมิจฉาทิฏฐิมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจาเป็นต้นพระองค์ก็ปิดให้แล้วตัณหาคือเนื้อต่อก็ได้กำจัดให้แล้วนางเนื้อต่อคืออวิชชาก็สังหารให้เสร็จแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กิจอันใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลเพื่ออนุเคราะห์เนี่ยนะ แก่เหล่าสาวกจะพึงทำ กิจอันนั้นเรากระทำแก่เธอทั้งหลายแล้วคือหน้าที่ของพระพุทธเจ้าเหล่าใดที่ต้องทำอ่ะนะพระองค์บอกว่าพระองค์ทำเสร็จแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจเพ่งพินิจก็คือไปเจริญสมถวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นวิปัสสนาสัมมาวาจาเป็นต้นเป็นสมถะทั้งหลายเพราะฉะนั้นเธอจงเพ่งด้วยสมถวิปัสสนาคือเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดอย่าประมาท อย่าประมาทเพิ่มพูนกุศลธรรมเหล่านี้ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วให้ไพบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็ต่อเนื่องต่อต่อไปอย่าได้เป็นผู้มีความเดือดร้อนในภายหลังเลยอย่าเสียใจเลยเนี่ยนะบอกโอ้ยทำอะไรอยู่จนอายุป่านนี้แล้วเนี่ยนะพอชาติต่อไปบอกทำอะไรอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมก็ปรินิพพานตอนนั้นเราทำอะไรอยู่เนาะก็เหมือนมานั่งบ่นว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก่อนตรัสรู้เยอะแยะหมดไปทำอะไรอยู่ก็ทำคล้ายๆที่ทำอยู่นี่แหละเนี่ยนะ มันก็เดี๋ยวก็เสียใจเดือดร้อนใจในภายหลังเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เตือนว่าอย่าต้องลำบากใจในภายหลังเลยอย่าไปโอดครวญในภายหลังเลยมีใครคอยฟังหรอกเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ตรัสพระพุทธพจน์นี้จบแล้วภิกษุเหล่านั้นก็มีใจชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของพระผู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยนะซึ่งพระภิกษุเหล่านั้นก็ชื่นชมและอนุโมทนาในคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ด้วยบุญกุศลคุณงามความดีเหล่าใดที่เราได้ฟังทเวทาวิตักกสูตรเป็นพระสูตรที่พระองค์ยกถึงข้อปฏิบัติของพระองค์โดยการแยกวิตกออกเป็นสองส่วนทั้งที่เป็นอกุศลวิตกและกุศลวิตกว่าอกุศลวิตกทั้งหลายมีพิษมีภัยมีทุกข์มีโทษเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นทำลายปัญญาเป็นไปเพื่อความคับแค้นอันนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพานอย่างใดพระองค์ก็แสดงแสดงสัมมาสังกัปปะเนคขมมะสังกัปปะอพยาบาทสังกัปปะอวิหิงสาสังกัปปะตลอดจนพระองค์เนี่ยไม่เห็นพิษภัยทุกโทษจากสัมมาสังกัปปะเหล่านี้เลยแล้วก็พระองค์อาศัยกุศลสังกัปปะที่เป็นไปทั้งสมถะและวิปัสสนาหลังจากนั้นพระองค์ก็เจริญปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานทั้งรูปฌานและอรูปฌานเสร็จแล้วพระองค์ก็ ระลึกชาติก่อนเป็นอันมากรู้สัตว์เกิดสัตว์ตายพิจารณาอริยสัจจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็เปิดทางที่สุขเกษมปลอดภัยให้เปิดเผยทางอันประกอบไปด้วยองค์แปดที่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อพระนิพพานเนี่ยนะเพราะฉะนั้นหนทางเหล่าใดที่พระพุทธเจ้าเปิดเผยให้แก่เราขอให้เราได้ทั้งหลายได้เดินตามหนทางอันนั้นทางใดที่พระพุทธเจ้าปิดไว้แล้วก็อย่าไปรื้อเนี่ยนะอย่าไปรื้อแล้วก็เดินตามมิจฉามรรคอันนั้นขอให้สมาทานประพฤติตามอริยมรรคที่พระองค์ประกาศแล้วก็ตรัสรู้ตามที่พระองค์ประสงค์ทุกประการช่วงนี้ก็ใช้เวลาเท่านี้ก่อน